nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เรานำข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาสังเคราะห์ให้เข้าใจง่ายนะครับ วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่โลกของเทพผู้พิทักษ์ทิศครับ หรือท้าวจตุโลกบาล
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์หนึ่งครับท้าวธตรฐผู้ดูแลทิศตะวันออกครับผม
ใช่ค่ะ เรื่องท้าวจตุโลกบาลนี่อยู่ในความเชื่อทั้งทางพุทธ แล้วก็วัฒนธรรมไทยเรามานานแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยค่ะ มีทั้งตำราคติจักรวาลอย่างไตรภูมิพระร่วงที่อธิบายภพภูมิต่าง
ครับผม ไตรภูมิค่ะ
ๆ ค่ะ แล้วก็บทสวดสำคัญอย่างอาตานาติยปิริตนะคะ ที่เชื่อว่าใช้คุ้มครองภัยได้ โดยจะเอ่ยพระนามท่านทั้ง 4 เลย รวมถึงบันทึกแล้วก็งานศึกษาของกรมศิลปากร เกี่ยวกับการตีความการสร้างสรรค์ทางศิลปะในยุคหลังๆ ด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจเรื่องราวของท้าวธตรฐกันเลยเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจบทบาทท่านให้ลึกซึ้งขึ้น ทั้งในฐานะเทพผู้พิทักษ์ ความเกี่ยวพันกับเสียงดนตรีแล้วก็เหล่าคนธรรม แล้วก็ความงามที่สะท้อนผ่านงานประติมากรรมชิ้นสำคัญด้วยนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเจาะจงไปที่ท้าวธตรฐเลยเนี่ย ผมขอภาพรวมของท้าวจตุโลกบาลก่อนสักนิดได้ไหมครับ ว่าท่านคือใคร มีความสำคัญยังไงในภาพรวมครับ
ได้เลยค่ะ ท้าวจตุโลกบาล หรือบางทีก็เรียกว่าท้าวจตุมหาราชนะคะ คือมหาราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ 4 พระองค์ ท่านทำหน้าที่ปกครองสวรรค์ชั้นแรกเลยค่ะ ที่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์ที่สุด ชื่อว่าชั้นจาตุมหาราชิกา
จาตุมหาราชิกา
ใช่ค่ะ ซึ่งตามคติไตรภูมิเนี่ยจะบอกว่าอยู่บริเวณเชิงเขาพระสุเมรุ บทบาทหลักๆของท่านก็คือการพิทักษ์รักษาโลกมนุษย์ทั้ง 4 ทิศเลยค่ะ คอยตรวจตราดูแลความเป็นไปต่างๆ แล้วก็ดูแลบริวารในอานัตของแต่ละองค์ด้วยค่ะ
ครับ ทั้งสี่ทิศนี่มีใครดูแลทิศไหนบ้างนะครับ
ตามที่ปรากฏในหลาย ๆ คัมภีร์นะคะ รวมถึงในบทสวดอาตานาติยปริตที่เมื่อกี้พูดถึงไปที่ไว้ขอความคุ้มครองนะคะ ทิศตะวันออกก็คือท้าวธตรฐ
ครับ องค์ที่เราจะคุยกันวันนี้
ใช่ค่ะ ทิศใต้คือท้าววิรุฬหก ทิศตะวันตกคือท้าววิรูปักษ์แล้วก็ทิศเหนือคือท้าวเวสสุวรรณ หรือบางทีก็เรียกว่าท้าวกุเวน หรือท้าวไพศลบก็มีค่ะ
อ๋อ ท้าวเวสสุวรรณนี่เอง คุ้นชื่อมากครับ
ค่ะ ทั้ง 4 ท่านนี้แหละค่ะ ถือเป็นมหาราชาผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยของโลกเรา
เข้าใจภาพรวมแล้วครับ ทีนี้มาถึงองค์ที่เราจะเน้นวันนี้ ท้าวธตรฐท่านดูแลทิศตะวันออกมีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษเกี่ยวกับท่านบ้างครับ
ค่ะ ท้าวธตรฐหรือในภาษาบาลีคือดัตถรัฐะนะคะ ท่านเป็นผู้ปกครองทิศบุราภาหรือทิศตะวันออก จุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญของท่านเลยก็คือ ท่านเป็นอธิบดีแห่งคนธรรพ์ค่ะ หรือกันทรวะ
คนทัน
ใช่ค่ะ คนธรรพ์นี่คือเทพกลุ่มหนึ่งที่แบบขึ้นชื่อลือชาเรื่องความสามารถเป็นเลิศทางด้านดนตรี ศิลปะการร่ายรำแล้วก็การขับร้อง ว่ากันว่ามีความผูกพันกับเสียงเพลงมาตั้งแต่กำเนิดเลยทีเดียว
โอ้ คนธรรพ์นี่เอง ผมนึกถึงชื่อปัญจสิกขะขึ้นมาเลยครับ เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย ปัญจสิกขะ ชื่อท่านแปลว่า ผู้มีปอยผม 5 กลุ่มหรือ 5 จุกนะคะ เป็นคนธรรพ์ที่มีชื่อเสียงมากๆ ฝีมือดีดพิณนี้เรียกว่าชั้นครูเลย แต่งเพลงก็เก่งขับร้องก็ไพเราะจับใจ ขนาดที่ว่าพระอินทร์เทพผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ยังโปรดปรานให้ไปบรรเลงถวายเป็นประจำเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวของท่านบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มันชี้ให้เห็นบทบาทที่น่าสนใจมากๆของคนธรรพ์ค่ะ
บทบาทที่ว่านี่คืออะไรครับ นอกจากการเป็นนักดนตรี
เป็นมากกว่านั้นค่ะ คือเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกชี้ว่าปัญจสิกขะเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นทูตหรือผู้นำทางก็ว่าได้ มีครั้งหนึ่งเมื่อพระอินทร์ต้องการจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลถามปัญหาทางธรรม แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปโดยตรง
ครับ
ก็เลยวานให้ปัญจสิกขะช่วย ปัญจสิกขะก็ไปถึงก่อน พอไปถึงก็พบพระพุทธเจ้ากำลังทรงเข้าฌานสมาบัติอยู่ ท่านก็เลยนั่งรออยู่ด้านนอก แล้วก็บรรเลงพิณคลอเบาๆไป
อ๋อบรรเลงพิณรอ แล้วการบรรเลงพิณครั้งนั้นนำไปสู่อะไรต่อครับ
พอพระพุทธเจ้าเสด็จออกจากสมาธิแล้วนะคะ ก็ทรงสดับเสียงพิณอันไพเราะ ก็เลยตรัสถามถึงที่มาของบทเพลงนั้น ปัญจสิกขะก็ทูลว่าตนเองแต่งขึ้นเอง โดยได้แรงบันดาลใจจากการได้เห็นพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์ คือพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้นะคะ
ครับผม
แล้วทำให้นึกถึงนางสุริยวัชสา หญิงคนธรรพ์ที่ตนหลงรักอยู่ ก็เลยเปรียบเทียบความรักของตนกับความมุ่งมั่นในพระนิพพานอะไรแบบนั้นนะคะ
โอ้โห ลึกซึ้งนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกทางโลกกับเป้าหมายทางธรรม ได้น่าสนใจมาก จากนั้นปัญจสิกขะถึงได้ทูลเชิญพระอินทร์เข้าเฝ้าได้สำเร็จทำให้พระอินทร์ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จนเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันไปเลยค่ะ
อัศจรรย์มาก แสดงว่าคนธรรพ์อย่างปัญจสิกขานี้ไม่ได้มีดีแค่ดนตรีจริง
ใช่ค่ะ มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงระหว่างภพภูมิ แล้วก็อำนวยให้เกิดเหตุการณ์สำคัญทางธรรมได้ด้วย
ๆ ฟังดูแล้วคนธรรพ์นี่มีความสำคัญมากกว่าที่คิดนะครับ แล้วนอกจากคนธรรพ์เนี่ยท้าวธตรฐยังดูแลบริวารกลุ่มอื่นอีกไหมครับ แล้วลักษณะรูปลักษณ์ของท่านเป็นยังไงครับ
บางตำราก็บอกว่าท่านดูแลเหล่าวิทยาธรด้วยค่ะ ซึ่งก็คือผู้ทรงความรู้หรือเวทมนต์ต่างๆ หรือแม้แต่นางไม้ นางอัปสรก็อยู่ในอนัตท่านด้วย ส่วนรูปลักษณ์นะคะ โดยทั่วไปตามที่บรรยายในเอกสารหรือภาพจิตรกรรมต่างๆ เนี่ย มักจะพรรณนาว่าเป็นเทพบุตรรูปงามสง่าเลยค่ะ ผิวกายสีเนื้อแบบมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ สวมศิราภรณ์เช่น มงกุฎยอดน้ำเต้า แล้วก็เครื่องประดับงดงามต่างๆ อย่างกุณฑลคือตุ้มหู สร้อยสังวาลพาหุรัตกำไลต้นแขน ทองกรกำไลข้อมือ ข้อเท้า สวมอาภรณ์เช่นเสื้อกั๊ก นุ่งภูษาลายดอกไม้อย่างงดงาม ดูเป็นเทพที่เจริญตาเจริญใจมากๆค่ะ
ครับ แล้วสัญลักษณ์ประจำพระองค์ล่ะครับ เห็นว่ามีการกล่าวถึงทั้งพิณแล้วก็ดาบด้วย
มีการกล่าวถึงทั้งสองอย่างจริงค่ะ บางตำราก็ว่าทรงดาบนะคะ ซึ่งอาจจะสื่อถึงบทบาทการปกป้องดูแล
อ๋อครับ
แต่ว่าภาพจำส่วนใหญ่แล้วก็ที่สอดคล้องกับบทบาทการเป็นเจ้าแห่งคนธรรพ์มากกว่าเนี่ยคือการทรงพิณค่ะ หรือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย
พิณนี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสะท้อนถึงความรักในศิลปะและดนตรีได้ชัดเจนกว่า แล้วดินแดนที่ท่านดูแลคือ บุพวิเทหทวีปในทิศตะวันออก กล่าวกันว่าเป็นดินแดนที่มีความพิเศษมากๆ เช่น แม่น้ำเป็นสีขาว พื้นดินเป็นสีเงิน มีนคร มีปราสาทที่ประดับด้วยแก้วแล้วก็ทองอย่างวิจิตรพิสดารตามกำลังบุญของผู้เป็นเจ้าของวิมานนั้น
โอ้โห ฟังดูอลังการมาก
ๆ ค่ะ นอกจากนี้ในคติทางมหายานแบบจีนนะคะ ท่านยังถือเป็นผู้คุ้มครองดินแดนที่นับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็เลื่อมใสในพระรัตนตรัยอีกด้วยนะคะ
พอพูดถึงความงามและศิลปะ ก็นึกถึงเรื่องประติมากรรมเลยครับ ทราบมาว่ามีการสร้างรูปท้าวธตรฐที่งดงามวิจิตรมากสำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นผลงานของสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ที่ได้รับมอบหมายให้สร้างประติมากรรมท้าวจตุโลกบาลขึ้นมา เพื่อประดับรอบพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธี แล้วก็ต่อมาก็ได้นำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชื่นชมกันด้วยสำหรับองค์ท้าวธตราองค์นี้นะคะ ปั้นต้นแบบโดยคุณพระคาคีตาแก้วกัญญา ศิลปินของกรมศิลปากร ซึ่งมีการตีความแล้วก็ใส่รายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
การตีความที่ว่านั้นมีจุดไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
มีหลายจุดเลยค่ะ ที่สะท้อนความตั้งใจของศิลปิน อย่างแรกเลยคือเครื่องทรงค่ะ ท่านเลือกใช้ลายพันธุ์พฤกษาหรือลายดอกไม้
ลายดอกไม้
ใช่ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากประติมากรรมเทพองค์อื่น ๆ ในงานเดียวกัน ที่ส่วนใหญ่จะเป็นลายไทยตามขนบประเพณี คุณพระคคีตาเคยเล่าว่า ได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากลูกปัดที่ศิลปินตอนนั้นนิยมร้อยกัน เอามาประยุกต์ใช้ ซึ่งทำให้องค์ท้าวธตรฐดูมีความอ่อนช้อย งดงาม สอดคล้องกับธรรมชาติของเทพแห่งศิลปะดนตรีค่ะ
การเลือกใช้ลายดอกไม้นี่เป็นการตีความที่น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องสัญลักษณ์ประจำพระองค์อย่างพิณล่ะครับ
นั่นคือจุดที่สองที่โดดเด่นมากค่ะ คือการทรงพิณ อย่างที่เราคุยกันว่าบางตำราท่านทรงดาบใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ศิลปินเลือกให้ทรงพิณ ซึ่งเป็นการเลือกที่สื่อความหมายลึกซึ้งมากๆ เพื่อเชื่อมโยงแล้วก็น้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงเป็นอัครศิลปินของเรานั่นเอง
โอ้โห
ที่สำคัญคือตัวพิณเองก็ออกแบบเป็นพิเศษด้วยนะคะ ด้ามพิณเนี่ยทำเป็นรูปศีรษะช้างค่ะ
ศีรษะช้าง
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์มงคลในศิลปะไทย ทำให้เข้ากับบริบทงานศิลป์ไทยโดยรวม แล้วก็แตกต่างจากพิณในตำราทั่วไป ที่อาจจะเป็นรูปพญานาค หรือลายเรียบๆธรรมดา อันนี้แสดงถึงการสร้างสรรค์ที่คำนึงถึงทั้งความหมาย แล้วก็สุนทรียภาพไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ
เป็นการตัดสินใจเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากครับ และมีจุดอื่นอีกไหมครับ
จุดที่ 3 คือพระพักตร์ค่ะ ศิลปินตั้งใจปั้นให้มีพระพักตร์ที่หล่อเหลา สง่างาม สมฐานะอธิบดีแห่งคนธรรพ์ทานเลย และที่สำคัญคือมีรอยยิ้มละไมละไมค่ะ ที่สื่อถึงความสุข ความปีติ อารมณ์ของคนที่มีดนตรีในหัวใจ หรือคนที่กำลังดื่มด่ำกับการฟังหรือบรรเลงดนตรีอยู่ คุณภัคกีตาเคยบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆ ที่ได้ถวายงานชิ้นนี้ แล้วก็ทำอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเบื้องหลังการสร้างสรรค์นี้มีความคิด ความหมายซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะครับ การจะทำให้รูปปั้นออกมางดงาม สื่อความหมายได้ขนาดนี้ กระบวนการคงต้องละเอียดซับซ้อนน่าดูเลย
แน่นอนค่ะ การสร้างประติมากรรมระดับนี้ต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์เลย จากข้อมูลของกรมศิลปากรนะคะ กระบวนการสร้างเนี่ยผสมผสานทั้งแบบแผนประเพณี แล้วก็ความรู้สมัยใหม่ เริ่มตั้งแต่การออกแบบลายเส้น ตามจารีต ให้ท่านประทับบนปุยเมฆสื่อถึงสวงสวรรค์ จากนั้นก็ปั้นต้นแบบขึ้นรูป อาจจะด้วยดินน้ำมัน หรือขยายสัดส่วนด้วยโฟม แล้วแกะสลักรายละเอียด
อืม
การจะทำให้ได้ลวดลายที่ซับซ้อน แล้วก็เหมือนเหมือนกันในส่วนที่ต้องทำซ้ำๆเนี่ยก็ต้องอาศัยเทคนิคการทำแม่พิมพ์ แล้วก็หล่อวัสดุอย่างเรซินเข้ามาช่วยด้วย ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการตกแต่งพื้นผิวทำสี ลงรักปิดทอง ประดับกระจกเงาแทนอัญมณีเพื่อให้เกิดความแวววาว โอ้ยต้องใช้ความประณีตแล้วก็เวลาอย่างมากเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการทำงานที่ต้องใช้ทักษะแล้วก็ความทุ่มเทสูงมากจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญมาก ๆ อย่างพระเศียรเนี่ย อาจจะต้องมีการถอดพิมพ์ แล้วหล่อด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทานอย่างไฟเบอร์กลาส ก่อนนำมาประกอบกับส่วนองค์ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดสีสัน ลวดลายบนเครื่องทรง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเขียนสีพระพักตร์ให้ได้อารมณ์ความรู้สึกตามที่ออกแบบไว้ ทุกขั้นตอนต้องทำอย่างพิถีพิถันมาก ๆ ค่ะ เพื่อให้ผลงานออกมาสมบูรณ์ที่สุด สะท้อนถึงความเคารพแล้วก็ความตั้งใจของผู้สร้างด้วยค่ะ
ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกว่าท้าวธตรฐเป็นเทพที่มีมิติน่าสนใจมากเลยนะครับ ทั้งในเชิงตำนานความเชื่อ แล้วก็ในฐานะแรงบันดาลใจสำหรับงานศิลปะชั้นสูง
ถูกต้องเลยค่ะ ท่านเป็นสัญลักษณ์ของสุนทรียภาพ ดนตรี ศิลปะ ควบคู่ไปกับบทบาทการพิทักษ์รักษา โดยเฉพาะทิศตะวันออกซึ่งเปรียบเหมือนการเริ่มต้นหรือแสงแรกอะไรแบบนั้นนะคะ เรื่องราวของท่านแล้วก็บริวารอย่างคนธรรพ์ โดยเฉพาะปัญจสิกขะ ก็เชื่อมโยงกับพุทธประวัติอย่างมีความหมายมากๆ และการที่ท่านถูกนำมาตีความใหม่ผ่านงานประติมากรรมอันงดงาม โดยเฉพาะเมื่อมีการเชื่อมโยงเข้ากับบุคคลสำคัญ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนอย่างในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย ก็ยิ่งทำให้เราเห็นว่าตำนานและความเชื่อนี้ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ แต่ยังคงสื่อสารแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนในยุคปัจจุบันได้อยู่เสมอ
เหมือนกับว่าเรื่องราวเก่าแก่เหล่านี้ยังคงมีชีวิตชีวา สามารถถูกนำมาตีความเชื่อมโยง แล้วก็ให้ความหมายใหม่ ๆ ที่ลึกซึ้งขึ้นได้เสมอเลย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ตามนะครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของท้าวธตรฐหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลกันอย่างรอบด้านพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่บทบาทการเป็นผู้พิทักษ์ทิศตะวันออก การเป็นเจ้าแห่งเหล่าคนธรรพ์ ผู้เป็นเลิศด้านดนตรี จนถึงการตีความผ่านงานประติมากรรมอันวิจิตรบรรจง ที่เต็มไปด้วยความหมายโดยเฉพาะองค์ที่สร้างขึ้นเพื่องานพระราชพิธีนะครับ
ใช่ค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของท้าวธตรฐก็คือความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับดนตรีและศิลปะนี่แหละค่ะ ซึ่งสะท้อนผ่านสัญลักษณ์ประจำพระองค์ คือพิณ แล้วก็บริวารคนธรรพ์ผู้เชี่ยวชาญการดนตรี นี่คือเอกลักษณ์ที่ทำให้ท่านแตกต่างจากเทพผู้พิทักษ์องค์อื่น ๆ อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ครับผมก่อนจะจากกันในวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับ ในเมื่อเราคนตภัณฑ์ภายใต้การดูแลของท้าวธตรฐเนี่ยมีความสามารถทางดนตรีถึงระดับทิพย์บรรเลงเพลงได้ไพเราะจับใจถึงสวรรค์ชั้นฟ้าเลยทีเดียว แล้วถ้าเราลองจินตนาการดูนะครับ เสียงดนตรีทิพย์เหล่านั้นจะสามารถส่งอิทธิพล หรือเป็นแรงบันดาลใจที่เราอาจจะมองไม่เห็น ให้กับความคิดสร้างสรรค์ในโลกมนุษย์ปัจจุบันของเราได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นในแวดวงศิลปะ ดนตรี หรือแม้แต่นวัตกรรมอื่น ๆ มันจะเป็นไปได้ไหม เป็นคำถามที่น่าขบคิดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าการเล่าเรื่องวันนี้ให้แง่คิดคุณผู้ฟังในการใช้ชีวิตได้ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ หรือพิมพ์คอมเมนต์ และกด Subscribe ช่อง nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ